สวัสดีครับ กลับพบกับลุงเล่าเรื่อง YouTube ในคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญหรือมีเหตุการณ์อะไรที่เด่น ที่น่าจะต้องเตรียมตัวรับมือไว้บ้างสำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนมกราคมกันนะครับ ก่อนอื่นลุงต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปที่เป็นลักษณะของการพยากรณ์หรือการทำนาย สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั้น ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับราศีแรกนะครับ ราศีเมษ ราศีเมษในเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าคุณกำลังคิดที่จะเริ่มธุรกิจ เริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือกำลังที่จะคิดสร้างอนาคตให้กับครอบครัว คุณลงมือทำได้เลยนะครับ อย่าไปกังวล อย่าไป ห่วงพะวงกับอุปสรรคต่างๆ ที่กำลังจะ เจอหรือที่จะต้องมีอยู่ คุณพบแน่นอน แต่ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีทางสู้หรือไม่มีทางรับมือนะครับ ถ้าคุณไม่เริ่มลงมือตั้งแต่ณวันนี้ คุณจะไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนั้น จะมีโอกาสสำเร็จได้สักแค่ไหน เพราะบางสิ่งบางอย่างเราคาดหวัง เราคิดว่าเราทำได้ เราเหมาะกับสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้ แต่พอลงมือจริงๆแล้ว คุณอาจจะค้นพบว่าคุณไม่เหมาะ หรือคุณไม่ชอบ คุณไม่ถนัด คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้ ดีกว่าคุณไม่ลงมือปฏิบัตินะครับ และถ้าหากคุณผ่านสิ่งต่างๆ ที่พบเจอได้ สิ่งต่างๆที่เข้ามานั้นถือเป็นแบบทดสอบตัวคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าคุณผ่านได้ สิ่งที่คุณได้รับนั้น มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถส่งต่อให้กับ รุ่นลูกรุ่นหลาน หรือกลายเป็นธุรกิจ หรือกลายเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้คุณอย่างมากมาย เกินกว่าที่คุณคาดคิดอีกด้วยนะครับ ราศีพฤษภ บางครั้งการที่เราไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆ การที่เรามีอิสระทั้งด้านความคิดและวิธีการนั้น อาจจะเป็นส่วนทำให้คุณนั้นหลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็เป็นได้ บางครั้งการที่เราใช้อำนาจออกคำสั่งหรือสั่งการโดยที่เราไม่มองถึงสถานการณ์ความเป็นจริงต่างๆ อาจทำให้เรา ไม่สามารถปฏิบัติตามหรือ คนที่ปฏิบัติตามคำสั่งเหล่านั้นไม่สามารถที่จะทำได้ และรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายกับตัวเราก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นลอง ถอยออกมามอง และลองเปลี่ยนหรือหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานลองดูนะครับ ความวิตกกังวลความลังเล บางครั้งหากมีมากเกินไปจะทำให้คุณไม่สามารถแยกแยะปัญหาหรือ มองถึงวิธีการต่างๆได้เหมือนกันนะครับ ราศีมิถุน ปัญหาที่คุณกำลังพบเจออยู่ในขณะนี้ บางทีคุณต้องใช้กำลังและมันสมองล้วนๆเลยนะครับ ในการลงมือลงแรงปฏิบัติ ช้าไม่ได้ ลังเลไม่ได้ และที่สำคัญ ถ้าจะให้ผ่านไปได้ คุณต้องได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือจากผู้อื่น ในการทำงานในการปฏิบัติงานเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ ความสัมพันธ์ที่ดีความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นได้ในที่สุดนะครับ การโวยวายการใช้อำนาจบังคับสั่งการอย่างเดียว ไม่เป็นผลดีต่อคุณและงานรวมถึงรายได้ในอนาคตแน่นอน ราศีกรกฎ หากเราต้องการพบความสำเร็จ ความสมหวัง คุณต้องมองหาแรงผลักดัน แรงบันดาลใจที่ดี คุณควรหาโอกาสเพิ่มความรู้ทักษะ เฉพาะทาง หรือการอบรมในระยะสั้นๆมาเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่เรามีอยู่อาจไม่เพียงพอต่อความก้าวหน้าในอนาคต ราศีสิงห์ อุปสรรคของคุณหรือปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ที่จริงแล้วคุณมีสติปัญญามีความสามารถเพียงพอแล้วนะครับที่คุณจะผ่านไปได้อย่างสบาย ขอให้คุณมีความตั้งใจ อย่าไปหลบหลีก อย่าไปหลีกหนีอย่าไปทิ้งกับปัญหา เพราะในอนาคตถ้าคุณผ่านไปได้คุณอาจกลายเป็นมืออาชีพเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นไปเลยก็ได้นะครับ ราศีกัน ช่วงนี้ คุณอาจต้องมีการเดินทางโยกย้ายมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน อาจจะ ใช้ระยะเวลาสักนิดนึง แต่ไม่เกินปีนี้นะครับที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่อยู่อาศัย อะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแน่ แต่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมหน่อยนะครับ อย่าไปกังวลอย่าไปวิตกกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง หรือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงคุณรู้ ก็อย่าไปกังวล การเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั้นทุกคนย่อมมีเกิดขึ้นแน่นอน คุณต้องเด็ดเดี่ยวตั้งใจ อย่าลังเลอย่าถอยหลังนะครับ คุณต้องมีความมั่นคง มีความเชื่อมั่น ถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน และการเงิน เกิดขึ้นแน่นอนอย่าถอย อย่าลังเลนะครับ ราศีตุล คุณต้องหาทางหลุดออกจากเซฟโซน ของคุณให้ได้ ในบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องงานของคุณนั้น คุณเองมีทักษะความสามารถพิเศษอยู่ในตัวอยู่แล้วค้นหาให้เจอแล้วนำมันออกมาแสดงให้คนอื่นเห็น ถ้าคุณยังไม่ทราบ หรือยังไม่มี ลองหาทางหรือลองสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการอบรม หรือ พัฒนาในเรื่องของการกล้าแสดงออกการนำเสนอความสามารถของตัวคุณ ต่อผู้อื่นหรือต่อสาธารณชน เพื่อนำความสามารถนั้น นำทักษะนั้นมาพัฒนาตนเองให้มีความโดดเด่นมากขึ้นไปกว่าเดิม สร้างคุณค่าของตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ราศีพิจิก ถ้าคุณกำลังจะเริ่มงานใหม่ ที่เรียนใหม่ ขอให้ตั้งใจให้ดีขยันขันแข็ง ปฏิบัติตามกฎ กติกาของหน่วยงานหรือองค์กรนั้นอย่างเข้มแข็งและจริงจัง ผลงานของคุณหรือผลของการปฏิบัติตัวของคุณเองนั้น จะอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ ของผู้ที่มีอำนาจในการประเมินในการดูแลคุณ แน่นอนนะครับ ราศีธนู บางครั้ง บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศในระยะเวลาช่วงนี้นะครับแต่คุณเองนั้นจะต้องตั้งใจตั้งเป้าหมายให้ดีขยัน เตรียมตัวให้มาก ให้มากกว่าปกติที่คุณเคยเตรียม การเงินคุณไม่มีปัญหานะครับจะมากหรือน้อยคุณก็สามารถบริหารการเงินได้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ถ้าบางคน ไม่ได้ต้องการที่จะไปต่างประเทศ แต่ตั้งใจตั้งเป้าหมายเรื่องอื่นเอาไว้ คุณลองขยัน ลองลงมือปฏิบัติด้วยความตั้งใจและจริงจัง ความสำเร็จรอคุณอยู่ไม่ไกลนะครับ ราศีมังกร คุณต้องมีการปรับตัว ปรับการใช้ชีวิต ปรับการใช้เงิน ให้เกิดความสมดุลเหมาะสม บางครั้งคุณอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจในเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองให้ดี บางคนอาจมีความรู้สึกผิดหวังกับรายได้หรือรายรับ แต่จริงๆแล้วคุณเองก็เข้าใจและทำใจได้นะครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น คุณอย่าไปกังวลอย่าไปห่วงอย่าไปเครียดกับปัญหาบางอย่างที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ราศีกุม การที่คุณลองปรับทัศนคติปรับวิธีการในการใช้ชีวิต ระมัดระวังด้านการใช้เงินให้มากกว่านี้หน่อย คุณเองก็อาจจะมีโอกาสได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะได้รับการมอบหมายจากหน่วยงานจากองค์กร ให้เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ชี้แนะในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตนการทำงานการใช้ชีวิต ให้กับผู้อื่น หรือคุณอาจจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำหรือ เป็นหัวหน้าของทีมงานก็เป็นไปได้นะครับ ราศีมีน การที่คุณมีน้ำใจเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจากผู้อื่นนั้น อาจจะเป็นบุญเป็นกุศลส่งผลให้คุณมีจังหวะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงต้นปีนี้ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินครอบครัว คุณอาจได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ธุรกิจใหม่ หรือชีวิตครอบครัว ที่มีความมั่นคงทั้งในหน้าที่ความก้าวหน้าและการเงินที่ดี มีรายได้สูงกว่าเดิม ซึ่งเป็นผลที่ล้วนมาจากความมุมานะตั้งใจทำจนได้รับผลสำเร็จในขณะนี้หรือในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็คือการพยากรณ์ทั้งสิบสองราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเรากลับมาพบกันใหม่จากลุงเล่าเรื่อง YouTube ขอบคุณและสวัสดีครับ